คูโบต้านครปฐมส่งมอบสุข
ค่ะพึ่งนะคะภคประภาเตียคำพนักงานขายของบริษัทคูโบต้านครปฐมจำกัดนะคะ วันนี้พึ่งจะพาทุกท่านมาชมการส่งมอบรถแทรกเตอร์รุ่น L สามสองหนึ่งแปด S S P กันนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ที่เป็นตัวฉีดยา แล้วก็เป็นตัวหว่านปุ๋ยนะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ รถของเราจะไม่ใช่ล้อธรรมดานะคะ จะเป็นล้อเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับดูรับชมกันเลยนะคะ ว่าการส่งมอบของช่างบริการในวันนี้จะเป็นยังไงยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
รอบ
ค่ะสำหรับการส่งมอบรถแทรกเตอร์ของเราในวันนี้ก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ คลิปหน้าพึ่งจะพาทุกท่านไปชมการส่งมอบรถแทรกเตอร์ที่ไหนโปรดติดตามเราได้ที่เพจแทรกเตอร์คูโบต้านครปฐม Facebook คูโบต้านครปฐม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า หรือสายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า วันนี้พึ่งและทีมงานนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ